สวัสดีค่ะ ก็ขออนุญาตตอบคำถามคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ พอดีวันนี้พี่เจษก็เพิ่งจะเสร็จงานเนาะก็เลย เพิ่งเข้ามาดูใน TikTok นะคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆมากจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ท่านที่เข้ามาว่าก็ไม่เป็นไรเนาะพี่เจษก็ทำใจได้ยอมรับทุกฝั่งทุก ทุกภาคส่วนเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ คอมเมนต์นี้บอกว่าเห็นอ้างอิงพศสองห้าสามแปดแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีก็ฟองสบู่แตก ห้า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  แล้วก็หัวเราะนะคะ คือการฟองสบู่แตกเนี่ยมันไม่น่าใช่เรื่องน่าขำนะคะ มันก็เป็น เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งของประเทศเรานะคะ ซึ่ง พี่เจษนั้นเกิดทันนะ แล้วก็โตแล้วด้วยตอนที่ปีสองห้าสี่ศูนย์ฟองสบู่แตกพี่เจษอายุประมาณสิบเจ็ดย่างสิบแปดนะคะ ก็กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยพอดี ก็ทางบ้านก็ได้รับผลกระทบนะ ก็คือคุณพ่อพี่เจษเนี่ยเปิดโรงเรียนกวดวิชานะคะ แล้วก็เราก็สังเกต เอ๊ะ ทำไมปีสี่สิบ ก่อนหน้านั้นนะคุณพ่อจะกลับบ้านค่ำมากนะ ค่ำมากจริงๆ สามทุ่มนะกว่าจะสอนเสร็จเด็กหมดอะไรเงี้ย เราก็เห็นเอ๊ะปีสี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะพ่อกลับบ้านเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะ ห้าโมงเย็นก็กลับบ้านละ สุดท้ายประมาณปีสี่สิบสอง ประมาณสี่สิบสองนะ ก็ โรงเรียนกวดวิชาก็ปิดตัวลงไปเนาะ ก็ฟองฟองสบู่แตกนะหลายๆคนก็คงจะทราบสาเหตุแล้วนะคะ แต่ว่าพี่เจษก็อยากจะขอเล่านิดนึงนะว่าหลังจากเหตุการณ์ฟองสบู่แตก จี ดี พี ของเราก็ลดลงนะคะ ประเทศไทยลดลงประมาณแค่สองปีเท่านั้นเอง คือปีสี่สิบและปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นปีสองห้าสี่สองนะคะ ก็ บวกเยอะเลยค่ะ ประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเรื่อยๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ก็บวกมาตลอดนะคะ จนไปถึงปีห้าหนึ่งเนาะที่ จี ดี พี เราติดลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะบอกว่าเหตุการณ์ฟองสบู่แตกนั้นก็เป็นเศรษฐกิจตกต่ำนะคะ เออวิกฤตต้มยำกุ้งนะ แต่ จี ดี พี ของเรานั้นก็ตกเพียงแค่สองปีเนาะ ไม่ได้ตกนานนะคะ ก็ตกเยอะเหมือนกันนะ ก็แต่ว่าก็สองปีนะ สี่สิบกับ สี่สิบเอ็ด เท่านั้นเอง จน ต่างชาติทางสหรัฐอเมริกานะเขาให้ สมญานามว่าประเทศไทยเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นเปรียบเหมือนกระทะเทฟลอนนะคะ สมัยก่อนนะ ก่อนปีห้าสิบนะ ก็เขาก็ให้สมญานามว่า ประเทศไทยเศรษฐกิจของไทยเปรียบเหมือนกระทะเทฟลอน ก็คือว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นในกระทะนะ เราก็ใช้เพียงแค่ฟองน้ำหรือผ้านะ ลูบปรื๊ดออกไปทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์การเมือง หรือว่าเกิดเศรษฐกิจตกต่ำหรืออย่างต้มยำกุ้ง เราก็ใช้เวลาเพียงแค่สองปีเองเนาะในการที่ refresh เศรษฐกิจขึ้นมานะคะ ก็อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะในฐานะที่ตอนนั้นก็อายุสิบแปดนะคะ อยู่ในเหตุการณ์นะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ